โรงเรียนธัญสิทธิศิลป์ภูมิใจเสนอ เรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ เรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องมารู้จักคำว่าวิสัญชนีย์กันก่อนดีกว่าคำว่าวิสัญชนีย์นะคะ หมายถึงรูปสระอะ รูปของสระอะเนี่ยจะนำไปประสมกับพยัญชนะ หรือสระนะคะ ประสมกับพยัญชนะก็จะอ่านได้เป็นคำว่ากะจะปะ ดังที่ครูยกตัวอย่างเลยค่ะ ส่วนนำไปประสมกับสระนะคะ เช่น สระเอะ สระแอะ ที่จะมีรูปสระอะตามหลังนั่นเองค่ะ มาเริ่มที่คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะคำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่นำพยัญชนะมาประสมกับสระอะ โดยที่เราจะมองเห็นรูปของสระอะนั้นชัดเจน และออกเสียงอะอย่างชัดเจนเลยค่ะ โดยที่สระอะนี้นะคะจะอยู่ที่หลังพยัญชนะตัวที่เรานำมาประสมค่ะ มาต่อกันด้วยคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ประสมด้วยสระอะเหมือนกันค่ะ แต่เวลาเราเขียนนะคะ หรือเวลาที่เรามองเราจะไม่เห็นสระอะอย่างชัดเจน และเวลาที่เราอ่านหรือออกเสียงจะไม่ออกเสียงอะอย่างชัดเจน ก็คือจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงเท่านั้นเองค่ะคำที่ประวิสรรชนีย์เราก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าจะมีสระอะประสมอยู่ให้เรามองเห็นได้ชัดเจน แต่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั้น มีข้อสังเกตยังไงน่าจะรู้ได้อย่างไรว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เรามาดูข้อสังเกต 4 ข้อกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่ข้อ 1 กันนะคะคำไทยที่ยกเว้นไม่ประวิสรรชนีย์หมายความว่าคำนี้สามารถอ่านแบบมีสระอะได้เลย โดยที่ไม่ต้องเติมสระอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าทะคำว่านะทอทงตัวเดียวอ่านว่าทะนะคะ นอเนนตัวเดียวก็อ่านว่านะนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นในประโยคหรือในนิทานคือณที่แห่งนี้ใช่ไหมคะ หรือคำว่าณเนี่ยอาจจะเคยเห็นบ่อยๆในนามสกุล ก็คือนามสกุลณอยุธยา ณนครใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่าทชี ทะแก้ว ทนาย อันหนึ่งค่ะ ข้อที่2นะคะ พยางค์กลางของคำสมาสก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคำสมาสก็คือการที่นำคำบาลีสันสกฤตนะคะ มารวมกันให้เป็นคำคำเดียวนะคะ ก็คือข้อที่2เนี่ยหมายความว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงตรงกลางคำเชื่อมเนี่ยเป็นสระอะโดยที่เขาจะไม่เขียนสระอะมาให้นักเรียนเห็นค่ะ เช่นคำนี้นะคะ ศิลปกรรมเห็นไหมคะปอปาไม่มีสระอะนะคะ ธนบัตร นอหนูก็ไม่มีสระอะเช่นกันค่ะ มาที่ข้อที่3ของเรานะคะ ข้อที่3เนี่ยอาจจะง่ายหน่อยค่ะ เพราะข้อที่3เนี่ยเหมือนกันกับอักษรนำเลยค่ะ ก็คือเป็นพยางค์หน้าของคำอักษรนำเลยนะคะ จะไม่มีสระอะนะคะ แต่จะออกเสียงอะ ออกแค่กึ่งเสียงนะคะ เพราะเขาเป็นไม่ประวิสรรชนีย์ กนก ขนาน ฉลาด ตลับ เสมอ เฉลยค่ะสำหรับข้อที่4นะคะ ไม่ได้ต่างจากข้อ3เลยค่ะ ที่จะออกเสียงเป็นอักษรนำนะคะ แต่ข้อสังเกตของเขาเนี่ยให้เด็กๆรู้ไว้เลยว่านำมาจากภาษาเขมร ก็คือการไปยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทย ให้มันมีคำที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างคำกันนะคะ กนก ขนาน ฉลาด ตลับ เสมอ เฉลยค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 10 คำเลยค่ะ มาลองดูแล้วอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ กระทง คะน้า สะพาน มะลิ ตะกร้า ศีสะ คำนี้ไม่ได้อ่านว่าศีระสะนะคะ คำนี้อ่านว่าศีสะ แต่เวลาเขียนให้เด็กๆจำว่าเขียนศีระสะได้นะคะ พาหนะ ทะเล ปลาซาบะ สวนสาธารณะ สำหรับตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็มี 10 คำเหมือนกันค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง สมุด ปฏิทิน ราชสีห์ จักรยาน ผลไม้ องุ่น จราจร สวัสดี อนุสาวรีย์ ตัวตลก เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว คุณครูขอสั่งการบ้านเลยนะคะ การบ้านไม่ยากเลยค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยค โดยที่ประโยคนั้นจะใช้คำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์ก็ได้ ขอแค่คนละ1ประโยคนะคะ แต่นักเรียนเนี่ยจะต้องทำท่าทางประกอบประโยคนั้นด้วยนะคะทำท่าทางประกอบ1รูป แล้วเอาประโยคนั้นไปใส่ในรูปแล้วค่อยส่งเป็นการบ้าน มาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนะคะมี2ตัวอย่างให้ดูทั้งประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ตัวอย่างแรก ครูโอถือกระดาษ เห็นไหมคะ คำนี้ครูโอถือกระดาษกระดาษเป็นประวิสรรชนีย์นะคะ ตัวอย่างที่สองครูนอบขายของที่สหกรณ์คำนี้เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะแยกคำประวิสรรชนีย์และคำไม่ประวิสรรชนีย์ได้หรือยังคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเราจะเรียนผ่านซูมกันนะคะนักเรียน แล้วเจอกันค่ะ